APP WOR บนมือถือสามารถทำอะไรบ้าง มา เดี๋ยวARTEEMEWORจะเล่าให้ฟัง APP WOR บนมือถือสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับหนึ่งนะครับก็สามารถใช้งานร่วมกับตัว hytera และ WOR X ได้นะครับ ทดสอบทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สามารถตั้ง monitor group หรือเฝ้าฟังหลาย ๆ กลุ่มพร้อม ๆ กันจากหน้าเครื่องได้นะครับ อย่างเช่น ผมต้องการฟังช่อง Family นะครับ นี่นะครับ เรียกมาจาก Family นะครับ ทดสอบทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สามารถฟังเสียงย้อนหลังหน้าเครื่องได้
ทดสอบระบบฟังเสียงย้อนหลัง
หรือติดตาม จี พี เอส ตัวเครื่องผ่านหน้าเครื่อง
นี่นะครับตำแหน่ง จี พี เอส ของเครื่องที่อยู่กลุ่มเดียวกัน
กรณีเกิดเหตุสำคัญสำคัญต้องการถ่ายทอดสดไปที่ศูนย์กลาง ก็สามารถส่งภาพแบบนี้ได้
สามารถตั้งค่าปุ่ม พี ที ที ได้
ทดสอบทดสอบ หนึ่ง สอง สาม
หรือกรณีที่เราต้องการใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันอื่น เราก็สามารถเสกปุ่ม พี ที ที ขึ้นมาได้
ทดสอบทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สำหรับใครนะครับที่สนใจว่า WOR SIM สามารถทำอะไรบ้าง ก็สามารถกดติดตามหรือเมนเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ